อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะเอกูนะสัตติสังวัชรุตตระปัญจสตาธิกานิหเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะ มาคะมาตัสสะ ทะสมังที่นังวารวเสนะปนะ ภุมมะวาโรโหติเอวังตัสสะภควโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสลเขตภา อิโตปรังสกจังธัมโมโสตโพ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,569 พระวสาปัจจุบันสมัยมาคมาศ สุรทินที่ 10 วันนี้วันอังคารเป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันพุทธศาสนิกะบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ เบื้องหน้าแต่นี้ขอจงตั้งสมนาหารจิตธรรมฟังธรรมภาษิตดังจะแสดงโดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ จาตุทสีปัญจทสียาจะปักขัสสะอัฏฐมี ปาติหาริยะปักขันจะอัฏฐังคะสุสมาคตังอุโปสถังอุปวสยะ โยปัสสะมาทิโส นะโร ติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายติกานิบาต พรรณนาถึงเรื่องราชสูตร ว่าโดยเรื่อง ท้าวจตุโลกบาล ลงมาตรวจดูมนุษยโลก เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีส่งเสริมกุศลบุญญาราศี ในสัมมาปฏิบัติ ของท่านสาธุชนพุทธบริษัทตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพระบาลีที่ยกขึ้นเป็นอุเทศบทว่า จาตุทสีปัญจทสียาจะปักขตะอัฐมีดังนี้เป็นต้น ความว่า คราวครั้งนั้นในข้อความในพระไตรปิฎก มีว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อจะปลุกใจเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ จึงพาสิทธิคาถานี้ในเวลานั้นว่า แม้ผู้ใดพึงเป็นเช่นดังกับข้าพเจ้า ผู้นั้นก็พึงถืออุโบสถประกอบด้วยองค์8ในดิถีที่14ที่15และที่8แห่งปัก และถืออุโบสถปาฏิหาริยะปักเถิด ให้ข่าวครั้งนั้น อรรถกถา ขยายความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่8แห่งปัก พวกอมาตย์บริวารของท้าวมหาราชทั้งสี่ เที่ยวตรวจดูโลกนี้ ในดิถีที่14แห่งปัก พวก บุตรของท้าวตาตุมหาราชทั้งสี่เที่ยวตรวจดูโลกนี้ ในวันอุโบสถ15ค่ำนั้น ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ลงมาเที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตนเอง เพื่อสำรวจว่า ในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลมารดาบิดาบำรุงสมณะชีพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถถือ ปาติชาคระอุโบสถ ทำบุญมีจำนวนมากมีอยู่ ถ้าในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลมารดาบิดาทำบุญมีจำนวนน้อย ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็จะไปรายงานแก่คณะเทวดาชั้นดาวดึงส์ ผู้นั่งประชุมกันในสุธรรมสภาว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายในหมู่มนุษย์ คนที่เกื้อกูลมารดาบิดาทำบุญมีจำนวนน้อย เพราะข้อที่บอกนั้นคณะเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็จะโทมนัสเสียใจ บน พึมพำ ในใจว่า ทิพกาย จักเบาบางเสียละหนอ อสุรกายจักมากเกินไป แต่ถ้าในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลมารดาบิดาทำบุญมีจำนวนมาก ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็จะไปรายงานแก่คณะเทวดาชั้นดาวดึงส์ณสุธรรมสภา ว่าข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลมารดาบิดาทำบุญมีจำนวนมาก เพราะข้อที่รายงานนั้นคณะเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ชื่นชมยินดี แต่โสมนัส ด้วยทำในใจว่าทิพกายจักบริบูรณ์และพ่อคุณ อสุรกายจักเบาบาง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้เป็นเครื่องบ่งบอกว่าการที่บุคคลทำบุญเกื้อกูลมารดาบิดาอธิษฐานอุโบสถ ดังนี้เป็นที่สนใจ เป็นที่ รายงานของ เทวดาทั้งหลาย ในพระสูตรนี้ ท่านกล่าวไว้ว่า ในดีถีแห่งปัก พวกอมาตย์บริวาร ของชาวจาตุมมหาราชจงลงมาเที่ยวตรวจดู ใน มนุษยโลก มาดูตามวัดต่างๆมี ญาติโยมบาสกบาสิกามาถือศีลอุโบสถ ก็จะมาไปรายงาน เขายังอธิบายขยายความว่า จดชื่อนามสกุลและโคตร ไปรายงานด้วย ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะและเทวดาจะรู้ชื่อ นามสกุลและโคตร ของญาติโยมบาสกบาสิกาได้อย่างไรกันหนอ ก็คงจะไม่ยาก เพราะว่าตามวัดต่างๆเนี่ยเวลาวันพระ เขาก็จะมี บอกบุญญาติโยม แล้วก็ ชื่อคนนั้นคนนี้บริจาคเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าเป็นเรื่องของเทวดา ที่เขาจะต้องรู้ เทวดาไม่ใช่ไปถาม โยมชื่ออะไรนามสกุลอะไรเขาคงไม่ต้องถามนะ เขาคงจะรู้เอง ญาติโยมที่มาถือบาศีลบาสก โบสถเนี่ย เทวดาเขาก็รู้เอง ไม่ต้องมาถามเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเทวดาจะรู้จักชื่อเราไหมหนอนะ ถ้าเรามาทานศีลอุโบสถ เกื้อกูลบิดามารดาทำบุญสุนทรทานเทวดาเขาจะรู้เอง ในอรรถกถาเขายังอธิบายไว้ว่าเทวดานี่จะจดชื่อ นะจดชื่อคน ที่ทำบุญ ลงในแผ่นทองคำซะด้วยนะ แล้วก็ไปรายงาน วันที่8แห่งปัก พวกอมาตย์ ของท้าวจาตุมมหาราช ดิถีที่14แห่งปักพวกราชบุตร ของท้าวจาตุมมหาราชส่วนวันโบสถวันที่15ค่ำเนี่ย ท้าวจาตุมมหาราชทั้งสี่จะลงมาตรวจดูเอง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็อาจจะสงสัยว่า มนุษย์โลกต้องกว้างใหญ่ท้าวจตุมหาราชจะมาดูทั่วได้ยังไง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเทวดาเป็นผู้มีจิตเร็ว มนุษย์โลกแค่นี้ท่าน ไปแป๊บเดียวท่านก็ทะลุ หมดทะลุหมดรู้หมดแล้วนะ อย่างท้าวตกาเทวราชเนี่ย ท่านมีบัญชาสั่งลงมาไม่ใช่ว่า มิตรอมาตย์เทวดาทั้งหลายเนี่ยจะทำ นึกขึ้นก็มาก็ทำเองไม่ใช่อย่างนั้นนะ ได้รับคำสั่ง ได้รับคำ พระบัญชา จากท้าวสกาเทวราชว่า ท้าวจาตุมมหาราชทั้งหลายท่านอยู่ใกล้เมืองมนุษย์ ก็จงไปช่วยดูสอดส่องดูแล ว่า รายงานแล้วก็มารายงาน ว่ามีในโลกมนุษย์เนี่ยมีคนรักษาศีลอุโบสถอยู่มากน้อยเท่าไหร่มีคนทำบุญสุนทรทานสักเท่าไหร่ก็กลับมารายงาน ท้าวจาตุมมหาราช ก็บัญชา อมาตย์อีกทีหนึ่ง อมาตย์บริวารก็ แบ่งกาวาระกันว่าวันนี้8ค่ำ อมาตย์ไปจงไปดู ส่วน14ค่ำราชบุตรก็ลงไปดูส่วนวัน15ค่ำ ท้าวจาตุมมหาราชก็ลงมาเอง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการทำงาน บ่งบอกว่าการทำงานบางอย่างเนี่ย เป็นผู้นำก็จะต้องเอาใส่ใส่ดูแล บัญชาสั่งการให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อจะให้ ทุกหน่วยงาน มีบทบาท มีส่วนร่วมในการที่จะทำงานทุกอย่าง เป็นผู้บริหารก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไป ทำเสียทุกอย่างก็คงจะไม่ไหวนะ ก็สั่งไปคนนั้นทำนั้นคนนี้ทำนี้ แล้วคนที่ได้รับมาก็สั่งต่อไปอีกทีหนึ่ง เช่นว่า แม่ทัพสั่งมา แม่ทัพก็สั่งไปที่นายพลนายพลก็สั่งไปที่ ผู้พันผู้พันสั่งไปที่ นายร้อยนายร้อยก็ผู้กองสั่งไปที่หมู่ จ่าก็สั่งไปที่ทหารพลทหารก็สั่งกันเป็นทอดๆไป งานไหนงานใหญ่งานเล็ก ก็ให้เหมาะสมกับกลุ่มงานไปเช่นเดียวกัน ท้าวจตุมมหาราชก็จะต้องสนใจเอาใจใส่ดูแลมนุษย์โลกและยังมีหน้าที่ต้องตรวจ ตราดูแลสารทุกข์ถูกดิบของ โลกมนุษย์ด้วย ส่วนที่ผู้ที่จะท้าวสักกะจะ ดูแล ข้าก็ต้องมีบุญบารมีพอสมควร เช่นว่า ท่านมีบุญบารมีมากท่านเดือดร้อน ถ้าอาสนะของท้าวสักกะนี่ก็จะแสดงอาการร้อน ไม่ใช่ว่า จำมาร้อนเสียทุกเมื่อเชื่อวันก็ไม่ใช่ จะต้องมีเรื่องเดือดร้อนอะไรบางอย่าง และผู้ที่เดือดร้อนนั้นจะต้องมีบุญบารมี เป็นที่สามารถที่จะยัง อาสนะของท้าวสักกะ กำพลบรรดุศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชเนี่ยแสดงอาการร้อน เรียกว่าอาสนะของท้าวสักกะเนี่ย เรียกว่าบรรดุกำพลศิลาอาสน์แปลว่า เป็นผ้า อาสนะ มี เรียกว่าหุ้มด้วยผ้ากำพลเนี่ยผ้ากำพลมีสีเหลือง บรรดุก็แปลว่าสีเหลืองผ้ากำพลสีเหลือง เหมือนกับโซฟาอันใหญ่นุ่ม ประทับนั่งลงไปก็จะยุบลงไปโยมจะเห็นว่า อาสนะบางอย่างเนี่ยพอนั่งลงไปมันก็จะยุบเพราะว่า นั่นแหละบ่งบอกถึงบารมี ก็คงจะจำลองมาจาก อาสนะของท้าวสักกะมหาราชนั่นแหละผู้บุญบารมีพอนั่งลงไปมันก็ยุบ แล้วก็พอลุกขึ้นมันก็ฟูขึ้น นี่ลักษณะของ บรรดุกำพลศิลาบรรดุแปลว่าเหลืองกำพลก็ว่าผ้ากำพลคลุมด้วยผ้ากำพล ทีนี้เวลามีคนเดือดร้อนเนี่ย อาสนะของท้าวสักกะก็จะแสดงอาการร้อนเนี่ยอุณหาการังอาทัตเสสิแสดงแล้วซึ่งอาการอันร้อน ท้าวสักกะก็จะ ใช้ แว่นวิเศษส่องลงมาเอ๊ะใครหนอ ทำให้อาสนะของเรานี่แสดงอาการร้อนก็จะมองลงมาอ้อเขาเดือดร้อนนั่นนี่ก็ลงมา ช่วยบรรเทาแก้ไข ส่วนมากถ้าอาสนะของท้าวสักกะแสดงอาการร้อนนี่ท่านจะลงมาเอง ลงมาเองว่าต้องถึงท่านแล้วต้องถึงมือท่านแล้วแต่ถ้าว่าทั่วไปอย่างเงี้ยก็ท่านก็จะบัญชา ให้เหล่าเทพเนี่ยลงมาตรวจตัวตาดูแลญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องนี้ก็ได้ยินได้ฟังมานานแล้ว ก็ได้นำหลักฐาน ว่ามีในพระไตรปิฎกเรื่องราชสูตรมีสองสูตรนะราชสูตรที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องจาตุมมหาราช แล้วก็สูตรที่สองนี่เกี่ยวกับเรื่องท้าวสักกะเทวราชโดยตรงที่ท่านกล่าวคาถา ที่ยกขึ้นต้นว่าจาทุทสีปัญจทสียาจะปักขตะอัตมี ปฏิหาริยะปักขันจะอัตถังคะสุสมาคตังอุโปสถังอุปวสยะ โยปนัสสะมาทิโสนโร ท่านกล่าวคาถานี้ เป็นสูตรที่สอง ส่วนพระอรหันต์ท่านก็กล่าวเหมือนกัน พระอรหันต์ท่านก็กล่าว ในคำนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าการที่ท้าวสักกะเทวราชกล่าวนั่นน่ะ กล่าวคาถาเดียวกัน ท้าวสักกะเทวราชกล่าว แล้วพระอรหันต์ทั้งหลายก็กล่าวคาถาเดียวกัน แต่คาถาเดียวกันเนี่ย เนื้อความไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าท้าวสักกะเทวราชกล่าวคาถานั้นน่ะ ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมบูรณ์เพราะเหตุใด เพราะท้าวสักกะเทวราชเนี่ย ยังมีกิเลสอยู่ ยังมี ราคะโทสะโมหะอยู่ ส่วน ภิกษุทั้งหลาย ที่กล่าวเนี่ย ภิกษุทั้งหลายที่กล่าวเนี่ย ในหมู่มนุษย์เนี่ย ส่วนภิกษุทั้งหลายที่กล่าว พระอรหันต์ท่านกล่าวด้วย วาจาที่ ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์นะจึงสมควรกล่าว คาถาเช่นนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรื่องนี้ก็อยู่ในพระเนตรพระกรรณของ พระพุทธเจ้า ซึ่ง คาถาเดียวกัน ท้าวสักกะเทวราชกล่าว แต่พระอรหันต์ก็กล่าว แต่เนื้อความของท้าวสักกะเทวราชยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าท้าวสักกะเทวราชยังมีราคะโทสะโมหะ ส่วนพระอรหันต์กล่าว ท่านก็กล่าวเหมือนกัน แปลความว่า แม้ผู้ใดพึงเป็นเช่นดังข้าพเจ้า ผู้นั้นพึงถืออุโบสถประกอบด้วยองค์8ในดิถีที่14 15และ8แห่งปักและถืออุโบสถปาฏิหาริยปักเถิด มีคำว่าอุโบสถปาริหาริยปักเข้ามาด้วย ปาริหาริยปักนี่ก็คือถือ3วัน ถือ3วันสมมุติว่าเราจะสมาทาน ในดิถีที่8ค่ำ เราก็จะต้องถือ7 8 9ถือ3วัน ถ้าจะถือทีที่14ก็ต้องถือ13 14แล้วก็แรม1ค่ำ ถ้าจะถือวันที่15ค่ำก็ต้องถือ14 15และแรม1ค่ำจะถือ3วันถือก่อนหน้าวันหนึ่งแล้วก็วันจริงแล้วก็วัน ถัดไปจะถือ3วันเรียกว่าอุโบสถปาริหาริยปัก ก็มีอานิสงส์มาก มากขึ้นไปอีก ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเรื่องอุโบสถนี้มีความสำคัญท่านทั้งหลายอย่าได้ดูเบา ว่าเอ๊ะ ไป รักษาศีลโบสถเนี่ย แล้วจะมีอานิสงส์อย่างไร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอย่าได้ดูเบา การกระทำบุญสุนทรทานของ เหล่ามนุษย์นี่ เป็นที่สนใจ เป็นที่รายงานของเทวดาอยู่ในพระเนตรพระกรรณของท้าวสักกมหาราช ถ้า ญาติโยมสาธุชนเป็นผู้เกื้อกูลบิดามารดา เป็นผู้อยู่ในศีลในธรรม รักษาศีลโบสถ ทุกวันพระ ยังมีใน3 เดือนอีกนะ ใน3 เดือนในพรรษาเนี่ย คนโบราณเขาจะถือว่าใน3 เดือนพรรษาเนี่ย จะถือโบสถไม่ขาด ภายใน3 เดือนเนี่ย อาจจะเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งว่า ในพรรษา3 เดือนเนี่ย พระคุณเจ้าท่านก็อธิษฐานพรรษาไม่ไปจำวัดค้างแรมที่ไหนจะอยู่เรียนนักธรรมบาลี ไม่ไปเที่ยวเตะเตร่ที่ไหนไปก็ต้องรีบกลับให้ ทันภายในวันนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ถือเอาอุบายนี้ เป็นสัจจะ กับตัวเองว่าภายใน3 เดือนนี้ข้าพเจ้าจะรักษาศีลโบสถทุกวันพระไม่ได้ขาด ก็ถือว่า3 เดือนติดต่อกัน ก็ ถ้าออกพรรษาแล้วทำได้ก็เป็นการดีนี่เป็นการฝึก บางที บางอย่างนี้ก็ต้องมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างว่า3 เดือนเราจะทำให้ได้ พอทำได้แล้วก็ทำได้แล้วก็ทำต่อไปสิ จะมาหยุดทำไมล่ะ วันนี้ก็มีนักเรียน มา นักเรียนชั้น ประถมนะไหมมีครูบาอาจารย์นำมาด้วย ก็อนุโมทนานะ เด็กเยาวชน มาฟังเทศน์ ก็เห็นแบบนี้มีอยู่ที่ต่างจังหวัดก็มีที่โรงเรียนวัดป่าเลไล ที่ต่างจังหวัดที่สุพรรณก็มี โรงเรียนอยู่ในวัด ครูก็พามา วันพระนี่บางทีมาทั้งโรงเรียนเลย ก็เต็มศาลาเลย ก็บางทีก็เยอะเกินไปก็แบ่งๆกันมานี่คงจะมาห้องหรือสองห้องถ้ามาทั้งโรงเรียนก็คงไม่มีที่นั่ง อโมทนาครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการโรงเรียนนะ ที่นำเด็กมา ได้ ฝึกเด็กไว้อย่างน้อยเด็กก็ยังรู้เรื่องบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็ได้จำไว้นะบางทีเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนึกได้ว่าตอนเป็นเด็กมาฟังเทศ ที่ในโบสถ์วัดโพ ส่วนญาติโยมสาธุชนที่เป็นบาสกบาสิกาที่เป็นบาสกประจำของวัดพระเชตุพนก็อนุโมทนา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้กล่าว ในเรื่องวาชสูตรมาก็ พอสมสมัยได้เวลาอิมินากตะบุญเยนะด้วยอำนาจคุณความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วและคุณพระศรีรัตนตรัยจงอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายมีความสุขเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ประสบกับความสำเร็จในกิจการทั้งปวงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากโรคาพยาพาธมาเบียดเบียนบิดาและขอจงมีความเจริญ งอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปแสดงพระสัทธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมะเส สาธุ สาธุ สาธุ